สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้จะพาไปเที่ยวที่จังหวัดพิจิตรจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างตามพวกเราไปด้วยกันเลยครับ สำหรับที่แรกนะครับเรามากันที่บึงสีไฟ มาที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดพิจิตรมาชมพญาชาละวันตัวใหญ่ที่สุดในโลกกันครับ และในตอนนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมสถานแสดงพันธุ์ปลาบึงสีไฟครับ ตามพวกเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ สำหรับที่นี่เขาจะหยุดเฉพาะวันจันทร์นะครับในวันธรรมดาเปิด 9 โมงปิดตอน 4 โมงครึ่งส่วนในวันหยุดก็จะเปิด 9 โมงแต่ว่าจะปิดตอน 5 โมงครึ่งครับ เพื่อนๆตามพวกเราเข้าไปชมทางด้านในกันเลยนะครับ เที่ยวชมที่นี่กันสักครู่แล้วเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปขับรถชม อุโมงค์ต้นจามจุรียาวเป็นกิโลเลยครับ สำหรับในตอนนี้เราจะพาเพื่อนๆไปแวะดื่มกาแฟกันสักหน่อยครับ ตอนนี้ใกล้จะเที่ยงแล้วเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปแวะรับประทานก๋วยเตี๋ยวเรือริมบึงสีไฟครับ เสร็จแล้วตอนนี้เราจะไปเที่ยวกันต่อที่บ้านเก่าวังกรดครับ ตอนนี้ที่ตลาดย่านเก่าวังกรดเขากำลังจัดงานเจ้าพ่อวังกลมอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นหอนาฬิกาสัญลักษณ์ของย่านเก่าวังกรดครับ ร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวปิ่นโต ผ่านมาลองแวะมารับประทานกันดูนะครับ ส่วนตรงนี้คือมะนาวดองในตำนาน ลองมาชิมกันดูนะครับ ส่วนพวกเราขอแวะร้านนี้ก่อนครับ ร้านน้ำแข็งไสตลาดย่านเก่าวังกรดครับ สำหรับกาแฟรอบบ่ายเรามากันที่ร้านชิมฮงคาเฟ่อยู่แถวแถวย่านเขาวังกรดนี่แหละครับ และสุดท้ายเราจะเดินทางไปที่สถานีรถไฟพิจิตร ไม่ได้โดยสารรถไฟไปไหนนะครับ จะไปชมความสวยงามและคลาสสิกของสถานีรถไฟพิจิตร ซึ่งได้ชื่อว่าสวยงามที่สุดในประเทศไทยแห่งหนึ่งครับ ครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ รับชมคลิปใหม่ได้ใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ